จุดเริ่มต้นของทีมนี้ไม่ได้สวยหรูเพราะถูกสร้างจากงบประมาณอันน้อยนิด รวมทั้งหยาดเหงื่อและน้ำตา ทีมนี้เคยเป็นทีมนอกสายตาที่ไม่มีใครสนใจ แต่ทำไมเวลานี้กลับเป็นทีมที่ควบคุมสมองให้คนเชียร์ร่วมกันทั่วโลกได้ นี่คือมุมมองการตลาดแบบไม่ธรรมดาครับของทีมที่ได้รับความรักจากคนทั่วโลก ทีมวอลเลย์บอลไทย ในตอนนี้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยได้รับความสนใจจากสื่ออยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นลูกรักของ FIVB เลยก็ว่าได้ครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นยอดวิวคนดูไลค์แชร์ของสาวไทยเราเนี่ยมีจำนวนมากกว่าประเทศอื่นๆมากเลยครับ คอมเมนต์ที่ได้รับการสนับสนุนนั้นก็มาจากหลากหลายประเทศครับ ดังนั้นคำถามที่เกี่ยวข้องกับการตลาดที่น่าสนใจก็คือทำไมทีมไทยที่ยังไม่เคยได้แชมป์ในระดับโลก ยังไม่ได้มีภาพลักษณ์ของทีมผู้ชนะ กลับได้รับพื้นที่สื่อสำหรับทำการตลาดมากที่สุดในโลกแบบนี้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่หาได้ยากมากๆครับ เพราะถ้าคุณเอะใจคุณจะเห็นว่าในกีฬาชนิดอื่นๆ มีแต่แชมเปี้ยนหรือว่าผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้รับความสนใจครับ นี่จึงเป็นเหตุการณ์พิเศษที่มีค่าอย่างยิ่งที่ธุรกิจหรือการตลาดสามารถเรียนรู้จากทีมสาวไทยได้ครับ นี่คือ 3 กลยุทธ์สำคัญที่น่าสนใจมากๆ กลั่นมาจากหยาดเหงื่อน้ำตาที่สร้างแรงบันดาลใจ และคุ้มค่าที่จะศึกษาอย่างภาคภูมิใจได้เลยครับ ก่อนที่ผมจะเฉลยว่ากลยุทธ์สุดอันตรายอย่าง UD Strategy คืออะไรผมมีคำถามที่น่าสนใจถามคุณ และสำหรับท่านที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ยผมมีของขวัญให้คุณในวิดีโอนี้ด้วยครับคำถามที่ผมอยากให้คุณคิดด้วยความรู้สึกอย่างเต็มที่เลยก็คือ คุณมีแนวโน้มจะเชียร์นักกีฬาคนไหนมากกว่ากันครับ ระหว่างนักกีฬา A ที่แข่งขันเป็นผู้ชนะมาตลอดเนื่องจากมีเทคโนโลยีที่ดีมาจากประเทศที่ร่ำรวยครับกับนักกีฬา B ที่แม้จะผ่านการเข้ารอบสุดท้ายเข้ามา แต่ก็ไม่มีเงินค่าตั๋วเครื่องบินมาแข่ง แต่นักกีฬา B ก็ไม่ยอมแพ้ครับต้องไปทำงานพาร์ทไทม์แม้จะเหนื่อยมากและรู้ว่าการไปร่วมแข่งครั้งนี้เนี่ยอาจจะแพ้ทุกนัดแต่ก็ยังไม่ถอดใจที่จะสู้
คุณจะเชียร์ A หรือ B มากกว่ากันครับ
ผมขออนุญาตทายว่าคุณเทใจเชียร์นักกีฬา B มากกว่าใช่ไหมครับ เพราะนักกีฬา B นั้นมีเรื่องราวที่ตรงกับกฎแห่งความสอดคล้องเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่คนทั่วโลกต้องเคยพบเจอ นั่นคือคำว่าอุปสรรคนั่นเองครับ ดังที่คุณจะเห็นได้ว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยมีอุปสรรคที่คนทั่วโลกมองเห็นว่าทีมของเราเสียเปรียบเรื่องรูปร่างอย่างชัดเจนครับ ทีมเราตัวเล็กกว่าทีมอื่นๆมากทำให้แฟนๆที่เชียร์วอลเลย์บอลทั่วโลกเริ่มเทใจมาเชียร์สาวไทยโดยที่ไม่สามารถควบคุมสมองตัวเองได้เลย กลยุทธ์ UD นี้ก็คือ Underdog Strategy หรือว่ากลยุทธ์มวยรองครับที่คนจะเริ่มลุ้นเชียร์ฝ่ายที่เสียเปรียบมากกว่า แต่ Underdog Strategy นี้เนี่ยก็เป็นกลยุทธ์ที่มีความอันตรายซ่อนอยู่มากครับ เพราะคุณจะสังเกตเห็นความขัดแย้งว่ายังมีประเทศอื่นๆอีกเยอะมากเลยครับที่เสียเปรียบเรื่องรูปร่างเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็จะมีคนที่ตามเชียร์คนที่เสียเปรียบแบบนี้แบบสาวไทยเหมือนกันเลยใช่ไหมคำตอบก็คือไม่ใช่เลยครับ เพราะทีมสาวไทยนั้นเนี่ยกำลังดำเนินเกมการตลาดที่ลึกซึ้งโดยไม่รู้ตัวครับทำให้สามารถเอาชนะใจแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกได้ สิ่งนั้นก็คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนั่นเองครับ เพราะ Underdog Strategy มี 2 ด้านที่แตกต่างกันอย่างมากครับ โดยถ้าหากเสียเปรียบแล้วกลับเรียกร้องความสนใจอย่างเดียว สิ่งที่จะได้รับเนี่ยมีแค่ความสงสารเท่านั้น ทีมเหล่านี้จะเป็นแค่เหยื่อครับ ต่างจากทีมสาวไทยอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพราะถึงแม้จะเสียเปรียบแต่ก็ให้ความรู้สึกถึงฮีโร่ผู้ชนะด้วย
เพราะทีมของเรามีความสามารถและเก่งมากพอที่จะเอาชนะทีมที่ได้เปรียบเราด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นชนะอเมริกา ชนะบราซิล ชนะทีมจีน หรือชนะเซอร์เบีย
ซึ่งสิ่งเหล่านี้แฟนกีฬาทั่วโลกสังเกตเห็นด้วยที่ทีมสาวไทยแม้จะเป็น underdog แต่ก็สู้ตลอดแม้จะเสียเปรียบก็ไม่เคยถอยจึงได้รับความรักมากๆเลยครับ เพราะสาวไทยเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้ผู้คนเป็นตัวแทนของความหวังให้ทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้เอาชนะอุปสรรคครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่หาได้ยากมากๆ ที่ทำให้ทีมสาวไทยชนะใจให้คนทั่วโลกตามเชียร์ได้ แต่รู้ไหมครับว่ามันยังมีอะไรมากกว่านั้น ยังมีตัวละครลับที่ทำให้ทีมสาวไทยได้รับความรักมากขึ้นไปอีกครับตัวละครลับนี้เนี่ยไม่ว่าประเทศไหนจะลงทุนเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่นะครับก็สู้ทีมไทยไม่ได้ลอกเลียนแบบไม่ได้เลยครับก่อนเฉลยผมขออนุญาตให้ของขวัญตามสัญญาครับเนื่องจากคุณจะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้จิตวิทยาพลิกความรู้สึกของลูกค้าให้สินค้าของเราขายดีขึ้นอย่างรวดเร็วเลยครับผมจึงตั้งใจกับคลาสนี้มากกับคลาสแฮกสมองลูกค้าด้วยจิตวิทยาขั้นสูงครับโดยถ้าคุณเข้าไปที่เว็บไซต์ bizclass.biz เลื่อนลงมาจะมีราคาเต็มอยู่ที่ 12,800 บาท ซึ่งลดเหลือ 5990 ตามหน้าเว็บครับ และผมขออนุญาตให้ของขวัญสำหรับคุณที่ดูวิดีโอนี้มีส่วนลดพิเศษให้อีกถึง 1,000 บาทเต็มๆครับจาก 5990 เหลือเพียง 4990 เท่านั้นแค่ไปกรอกคำว่า best BEST กับแอดมินครับรับสิทธิ์ตรงปุ่มนี้ที่เชื่อมต่อกับ LINE ได้เลยครับส่วนคนที่เรียนจบแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์ว่าเรียนแล้วครับแฮกสมองลูกค้าสุดยอดมากครับบางเรื่องไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีแบบนี้ด้วยพอรู้เรื่องนี้แล้วเหมือนเรามีมนต์วิเศษเลยและกลยุทธ์ที่ 2 ของทีมสาวไทยก็คือโรคติดต่อทางสมองจาก Mirror Neurons ถ้าหากคุณเห็นคนหาวอยู่ใกล้ๆก็มีแนวโน้มที่คุณจะหาวตามใช่ไหมครับซึ่งเป็นผลมาจากเซลล์สมองกระจกเงาหรือ Mirror Neurons กระตุ้นสมองให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบนั่นเองโดยงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยระดับท็อปทั่วโลกต่างมีทิศทางเดียวกันว่าสิ่งที่จะกระตุ้น Mirror Neurons ให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบง่ายที่สุดและติดต่อได้ง่ายกว่าเชื้อไวรัสก็คือการยิ้มและการหัวเราะนั่นเองซึ่งสมองของมนุษย์นั้นไม่สามารถปฏิเสธหรือต่อต้านได้เลยครับเนื่องจากการยิ้มและการหัวเราะทำให้มนุษย์มีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นครับเพราะว่าจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงานดีขึ้นทำให้ Mirror Neuron สร้างพฤติกรรมเลียนแบบขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นรอยยิ้มและถ้าเราสังเกตแบรนด์ดังๆต่างๆไม่ว่าจะเป็นโค้ก Amazon Starbucks LG Colgate Alibaba ต่างก็ซ่อนรอยยิ้มไว้ในโลโก้เพื่อให้เรารู้สึกดีกับแบรนด์ทันทีเมื่อได้เห็นซึ่งเป็นกลยุทธ์สื่อสารทางจิตวิทยากับสมองโดยตรงทำให้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยสามารถขโมยหัวใจคนทั่วโลกให้รักได้เพราะรอยยิ้มนั้นเป็นของฟรีที่ทรงพลังมากๆที่หากแบรนด์ไหนได้ใช้ก็จะเกิด likability level หรือเพิ่มระดับความชอบต่อแบรนด์ได้สูงขึ้นมากครับซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่มีคุณค่าม มากๆหากแบรนด์เราจะได้เรียนรู้จากทีมสาวไทยที่ยิ้มเก่งที่สุดในโลกเพราะความสุขจากรอยยิ้มนั้นสร้างผลกระทบเชิงบวกอย่างรุนแรงกับสมองมนุษย์ครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะเห็นความขัดแย้งที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างชัดเจนแล้วก็ได้ครับเพราะยังมีทีมอื่นอีกมากในโลกนะครับที่เสียเปรียบเป็น underdog และยิ้มหัวเราะเหมือนกันดังนั้นทำไมล่ะทำไมทีมสาวไทยถึงสร้างแบรนด์เป็นทีมแห่งความสุขได้ทีมเดียวในโลกมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมครับตรงนี้เป็นเหตุการณ์พิเศษที่น่าสนใจมากๆครับเพราะจริงๆแล้วยังมีกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดที่ไม่มีใครในโลกพูดถึงและไม่มีใครเลียนแบบทีมไทยได้ไม่ว่าจะใช้เงินลงทุนมหาศาลขนาดไหนก็ไม่สามารถทำตามอย่างทีมไทยได้เลยซึ่งกลยุทธ์นี้ก็คือการเชื่อมโยงข้อมูลในสมองครับถ้าหากผมถามว่าประเทศไหนเป็นประเทศแห่งอนิเมะคุณน่าจะตอบว่าญี่ปุ่นได้ไม่ยากหรือถามว่าประเทศไหนเป็นประเทศแห่งเพลงและซีรีส์หลายคนน่าจะตอบว่าเกาหลีใต้ดังนั้นหากมีคำถามว่าประเทศไหนเป็นประเทศแห่งรอยยิ้มทุกคนในโลกน่าจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าประเทศไทยและผมอยากจะกล่าวได้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกเลยนะครับที่สามารถยึดคำที่ส่งผลต่ออารมณ์อย่างคำว่ารอยยิ้มมาอธิบายตัวตนของประเทศไทยได้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่หายากอีกแล้วทำให้เกิดผลทาง emotional connection ที่ส่งผลต่ออารมณ์และเป็นการตลาดที่ทรงพลังมากๆเลยครับเพราะสิ่งนี้ทำให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลในสมองอย่างสมบูรณ์ครับเวลาที่นักวอลเลย์บอลสาวไทยยิ้มสมองของคนทั่วโลกก็จะเชื่อมโยงข้อมูลว่าเอ้ยคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่นะมีคนใจดีมีรอยยิ้มและมีความสุขทำให้ระดับความชอบต่อทีมสาวไทยเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าปกติทำให้คนไทยเป็นตัวละครลับที่เป็นปัจจัยสำคัญให้ทีมวอลเลย์บอลไทยสามารถควบคุมสมองขโมยหัวใจและได้รับความรักจากคนทั่วโลกมากกว่าทีมจากประเทศอื่นซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากผลของการกระทำของคนคนเดียวแต่เป็นผลมาจากคนไทยทุกคนที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์สร้างแบรนด์ของประเทศขึ้นมาโดยคุณเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวนี้ครับเรื่องราวที่ว่าประเทศไทยถูกสร้างขึ้นมาให้มีความอุดมสมบูรณ์มีภัยธรรมชาติน้อยดังนั้นจึงสร้างคนไทยที่ไม่ได้เรื่องคนไทยที่ทะเลาะกันเองขึ้นมาเพื่อรักษาสมดุลโลกไม่ให้ประเทศไทยยิ่งใหญ่จนเกินไปแต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เห็นต่างจากเรื่องราวนี้อย่างสิ้นเชิงเลยครับเพราะไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ประเทศของเราโดนดูหมิ่นหรือว่าดูถูกเมื่อไหร่ที่ประเทศเราเกิดปัญหาเราจะเห็นความสามัคคีช่วยเหลือกันทันทีร่วมมือกันโดยไม่ต้องร้องขอและไม่ว่าเราจะเคยมีความเห็นต่างกันอย่างไรคนไทยก็พร้อมทิ้งเรื่องขัดแย้งเหล่านั้นวางลงทุกอย่างและรวมน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวกันทันทีผมจึงคิดว่าคนไทยนี่แหละครับคือจุดแข็งที่สุดของประเทศคนไทยนี่แหละครับที่เป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดผมขอปรบมือให้กับนักกีฬาไทยที่ยิ้มและสู้อย่างไม่ยอมแพ้ผมขอปรบมือให้คนไทยทุกคนที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยสิ่งที่ขาดไม่ได้ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือคนไทยและคนที่มีหัวใจไทยทุกคนนั่นเองครับ และผมอยากให้วิดีโอนี้มีประโยชน์มากขึ้นไปอีกครับ ถ้าหากคุณพอมีกำลังนะครับสามารถเข้าตามเว็บมูลนิธิที่รับบริจาคอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาได้นะครับ เพราะถึงแม้ภาครัฐจะจัดงบประมาณพื้นฐานให้แล้วนะครับ แต่ว่าความฝันของเด็กๆนั้นโอ้โหแตกต่างกันมากหลากหลายเลยครับ ผมบังเอิญไปเจอโรงเรียนหนึ่งต้องการอุปกรณ์กีฬาครับเรามาดูความฝันของเด็กๆกันครับ คนนี้น้องปภาวดีบอกว่าอยากเป็นหมอครับ น้องก้องภพอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอล น้องพิมรพัฒน์อยากเป็นนักร้อง น้องบันทิตาอยากเป็นคุณครู น้องปนวลีก็อยากเป็นครู น้องตุลธรอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเพราะมีคุณครูนราธิปเป็นแบบอย่าง น้องชยพัฒน์ป.4 ลายมือสวยมากครับ อยากเป็นคุณครู เพราะว่ามีคุณครูเป็นแบบอย่างในโรงเรียน คุณครูหรือว่าคนกลุ่มเล็กๆ อาจจะช่วยไม่ได้มากในการทำให้ความฝันของเด็กๆทุกคนเป็นความจริงขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าหากเราร่วมมือร่วมใจกัน เราอาจจะสร้างฮีโร่คนไทยที่เก่งระดับโลกในด้านอื่นๆ ขึ้นมาอีกมากก็ได้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเล็ก ๆ แต่ก็อยากจะสร้างแรงบันดาลใจทางธุรกิจหรือการตลาดช่วยให้คุณเพิ่มยอดขายได้บ้างก็จะดีใจมากเลยครับ เหมือนกับหลายท่านที่คอมเมนต์เข้ามาครับ ดังนั้นคุณคิดยังไงกับกลยุทธ์ในวิดีโอนี้ หรือทำไมคุณถึงรักและตามเชียร์ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะรอกดหัวใจให้ครับอ้อแล้วคุณมีของขวัญเป็นส่วนลดคลาสเรียนแฮกสมองลูกค้าด้วยจิตวิทยาขั้นสูงอยู่นะครับ สามารถไปกรอกรหัสว่าเบสกับแอดมินได้เลย แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับกับ madbiz ธุรกิจ ตีแตก
แหกหมี